โรงเรียนบ้านหนองสระพังโนนสะอาด ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการกิจภูมิ บุญอบ ขอเสนอผลการปฏิบัติงานความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ดังนี้ การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ผู้อำนวยการกิจภูมิ บุญอบ ได้วางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตร นิเทศติดตามการใช้หลักสูตรอย่างต่อเนื่อง พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กำหนดให้ครูเตรียมการจัดการเรียนรู้ วิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับหลักสูตร ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ นิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผล การจัดการเรียนรู้ของครูในโรงเรียน และจัดให้มีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา วิเคราะห์ แก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ผู้อำนวยการกิจภูมิ บุญอบ ได้ขับเคลื่อนการบริหารงานสถานศึกษา ด้านวิชาการ บริหารงานบุคคล งบประมาณ และบริหารงานทั่วไป บนพื้นฐานของกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ และการมีส่วนร่วมของบุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง และชุมชน ส่งเสริมพัฒนาบริหารกิจการนักเรียน และพัฒนานักเรียนทุกคนให้ได้รับบริการด้านการศึกษาที่มีคุณภาพจากสถานศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน มีการจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษา ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะชีวิตในด้านความปลอดภัย ทักษะชีวิตทางด้านอาชีพ ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ผู้อำนวยการกิจภูมิ บุญอบ ได้นำแนวคิดการบริหารสถานศึกษามาออกแบบรูปแบบที่ใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาเชิงคุณภาพขึ้น โดยใช้รูปแบบสะพังโมเดล เพื่อขับเคลื่อนการบริหารจัดการสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพและคุณภาพ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ผู้อำนวยการกิจภูมิ บุญอบ พัฒนาและสร้างเครือข่าย ประสานความร่วมมือกับเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา อาทิ คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ มีการร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา และมีส่วนร่วมในกิจกรรมจิตอาสากับชุมชน การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้อำนวยการกิจภูมิ บุญอบ พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยการเข้ารับการอบรม ประชุม ศึกษาดูงานโรงเรียนต้นแบบ เป็นผู้นำการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และนำความรู้และทักษะจากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาบริหารการจัดการสถานศึกษา ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ รางวัลระดับชาติ โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับดีเด่นประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลระดับภาค ผู้อำนวยการกิจภูมิบุญอบ ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา โครงการโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวมยุเรศ เกตเพชร ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทครูและบุคลากรทางการศึกษา โครงการโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลระดับเขต จังหวัด ผู้อำนวยการกิจภูมิบุญอบ ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา โครงการโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวเนตรนภามาลาหอม ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม กิจกรรมการประกวดการแข่งขัน Best Practice การนำผล อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ไปใช้พัฒนาคุณภาพการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวกุหลาบไทยบุญทรัพย์ ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ การประกวดการแข่งขันร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่ ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวมยุเรศ เกตเพชร ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทครูและบุคลากรทางการศึกษา โครงการโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวกุหลาบไทยบุญทรัพย์ ได้รับรางวัลหมื่นคุรุชนคนคุณธรรม ระดับดีมาก ประเภท ครูและบุคลากรทางการศึกษา โครงการโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวปาริฉัตร ศรีร้อยคำ ได้รับรางวัลหมื่นคุรุชนคนคุณธรรม ระดับดีมาก ประเภท ครูและบุคลากรทางการศึกษา โครงการโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกฤษณพงษ์เทียงธรรม ได้รับรางวัลหมื่นคุรุชนคนคุณธรรม ระดับดี ประเภทครูและบุคลากรทางการศึกษา โครงการโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวดลภาแก้วจันทา ได้รับรางวัลหมื่นคุรุชนคนคุณธรรม ระดับดี ประเภทครูและบุคลากรทางการศึกษา โครงการโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณ สอ พันห้าร้อยหกสิบหก เด็กหญิงอุษามณีเกตโข ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ การประกวดการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่ ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และโรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ได้รับรางวัลการประกวดคลิปวิดีโอ เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในหัวข้อ ลูกเสือช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ทำดี ทำได้ ทำทันที รางวัลคุณภาพระดับดีเยี่ยม การพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด โดยใช้รูปแบบสะพังโมเดล ผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือ เนตรนารี สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ผู้อำนวยการกิจภูมิบุญอบ มีความต้องการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะด้านการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม การมีจิตอาสา ทำความดีด้วยหัวใจ วิธีการดำเนินการให้เห็นผลบรรลุ มี ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ประชุมวางแผนเตรียมการ สอง ปฏิบัติตามกระบวนการ สาม ติดตามตรวจสอบและประเมินผล สี่ ค้นหาแนวทางสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี และ ห้า พัฒนาและปรับปรุง ผลการพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ร้อยละเก้าสิบ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ระดับดีเยี่ยม เชิงคุณภาพ การพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด โดยใช้รูปแบบสะพังโมเดล ผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือ เนตรนารี ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน มีการพัฒนาในทางที่ดีขึ้น หรือมีการพัฒนามากขึ้น ตรงตามมาตรฐานคุณลักษณะอันพึงประสงค์ การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ผู้อำนวยการกิจภูมิบุญอบ ได้ดำเนินการโรงเรียนคุณภาพ ห้า ด้าน ด้านกายภาพ โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด มีความสะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย ด้านผู้บริหาร บริหารเป็น เห็นผล ชุมชนเชื่อถือ ด้านครู สอนเป็น เน้นนวัตกรรม นำวิชาชีพ ด้านนักเรียนระดับปฐมวัย สุขมี ดี เก่ง ด้านนักเรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สุขมี ดี เก่ง ด้านชุมชน รวมคิด รวมทำ ร่วมรับผิดชอบ และผู้อำนวยการกิจภูมิบุญอบ ยังมีส่วนร่วมในการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอยู่สม่ำเสมอ การปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ ผู้อำนวยการกิจภูมิบุญอบ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ชุมชน มีความวิริยะอุตสาหะ เคารพเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ใช้ภาวะผู้นำเป็นพลังในการขับเคลื่อนการปฏิบัติงาน ภายใต้ความร่วมมือของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่เคยถูกสอบสวนทางวินัย มีความห่วงใยเอื้ออาทรต่อครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ให้เกียรติทุกคนด้วยความเสมอภาค